สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็นครั้งที่หกนะคะ เราจะครั้งที่หกนี้จะเป็นการจัดทำใบขออนุมัติในการจัดซื้อสินค้า ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันค่ะ เมื่อเข้ามาที่เมนูหลักของโปรแกรม Smart Bid Accounting แล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ คลิกที่แท็บด้านบนที่เป็น Workflow นะคะ เข้าไปที่ใบเสนอขอจัดซื้อค่ะ คลิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นใบขอซื้อนะคะ กดโอเคค่ะ พอเข้ามาเป็นใบขอซื้อ พี อาร์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ใบขอซื้อกด เอฟ สาม ค่ะ ก็จะมีการเพิ่ม พี อาร์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบขอซื้อนะคะ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่เราไม่ต้องใส่นะคะ เลขที่อ้างอิงเราก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เพราะว่าเครื่องเขาจะ running ระบบให้โดยอัตโนมัติ วันที่นะคะ เราจัดทำใบขออนุมัติการจัดซื้อในวันที่ เจ็ด เดือนหนึ่ง ปี 58 เราก็คีย์เลยค่ะ ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ผู้ขายรหัสเราจำไม่ได้กดจุด enter ค่ะ รายการนี้เราจะทำใบขออนุมัติ ในการจัดซื้อสินค้าจากบริษัทต้าเหวยนะคะ ก็คือ เอส สาม ค่ะ เราก็เลื่อน cursor แท็บ cursor เนี่ยลงมาที่ เอส สาม กดเลือกค่ะ เครื่องก็จะขึ้นให้อัตโนมัตินะคะ ก็คือผู้ขายรหัส เอส สาม ชื่อผู้ย่อขายก็คือบริษัทต้าเหวยเราก็ enter ลงมาถึงตรงรายการสินค้าข้างล่างนะคะ ตรง T ค่ะ กดเลขหนึ่ง enter แถบก็จะมาขึ้นที่รหัส ถ้าเราจำจำรหัสไม่ได้ เราใส่จุด enter ค่ะ รายการนี้เราจะขออนุมัติซื้อในส่วนของ hard disk แล้วก็เครื่องพิมพ์นะคะ รายการแรก hard disk เราก็เลือกตัวที่เป็น จี สอง ค่ะ เลื่อน cursor ลงมาที่ จี สอง กดเลือกค่ะ เครื่องจะขึ้นให้นะคะ จำนวนก็คือเราจะขออนุมัติซื้อ สอง เครื่อง เราก็คีย์สองเข้าไปค่ะ กด enter ราคาซื้อต่อหน่วย สองพัน ค่ะ กดไปมาทำรายการที่สองนะคะ มาช่องตัว T กดหนึ่งค่ะ มาถึงช่องรหัสกดจุด Enter ค่ะ รายการที่สองที่เราจะขออนุมัติซื้อก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือรหัสสินค้าคือ จี หนึ่ง เลื่อนเคอร์เซอร์มาที่ จี หนึ่ง กดเลือกค่ะ ไปที่ช่องจำนวนนะคะ เครื่องพิมพ์เราจะขออนุมัติซื้อหนึ่งเครื่องค่ะ แล้วก็คีย์เลขหนึ่งลงไป กด Enter ค่ะ ราคาต่อหน่วยซื้อ หนึ่งหมื่นสองพัน ค่ะ แล้วก็แก้ไขตัวเลขนะคะ กด หนึ่งหมื่นสองพัน เข้าไปค่ะ เครื่องก็จะทำการ รวมในส่วนของจำนวนเงินมูลค่าสินค้าจำนวนสินค้ามูลค่าสินค้านะคะ ในนี้เขามีให้ส่วนลด หนึ่งพัน ค่ะ แล้วก็คีย์ส่วนลดเข้าไป หนึ่งพัน บาท Enter นะคะ ก็จะเห็นว่ามูลค่าก่อน แวต มูลค่าสินค้าคือ หนึ่งหมื่นหกพัน มูลค่าส่วนลดคือ หนึ่งพัน ก็จะเป็นมูลค่าก่อน แวต คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน มูลค่า แวต คือ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ยอดสุทธิก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันห้าสิบ บาท หลังจากนั้นเราก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ถ้าเราไม่พิมพ์เราก็กด no ค่ะ แต่ถ้าเผื่อว่าเราจะพิมพ์เพื่อดูหน้าจอนี้เราก็กด yes นะคะ อันนี้กด no ออกไปค่ะ เท่ากับว่ารายการจัดทำใบเสนอขออนุมัติจัดซื้อก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ escape ออกไปค่ะ อ่า พอมาหน้าจอนี้ก็จะเห็นว่าเอกสารเลขที่อ้างอิงก็คือ พี อาร์ ศูนย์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 หนึ่ง ทับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วก็ escape ออกไปค่ะ cancel ค่ะ สำหรับรายการนี้ก็ทำการบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พบกันครั้งต่อไปในครั้งที่เจ็ดค่ะ